ชาวลัคนาราศีมีนนะฮะห้ามพลาดนะฮะ ในวันที่ 9 สิงหาคมปี 2568 จะเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวงนะฮะในกลุ่มดาวราศีมังกร เป็นเรือนที่ 11 ของคุณนะฮะเรือนที่ 11 นั่นคือลาภผล ผลประโยชน์ โชคลาภมิตร ความหวังและความฝันที่จับต้องได้ ช่องทางรายได้ใหม่ ช่องทางรายได้เสริมเพราะฉะนั้นพระจันทร์สว่างไสวแบบนี้นะครับไม่ใช่เพื่อให้คุณรู้สึกโรแมนติก แต่ทำให้คุณมีการตัดสินใจใหญ่กับความสัมพันธ์ที่ค้างคากับความฝันที่ปล่อยทิ้ง และกับอนาคตที่คุณอยากเปลี่ยนจริงๆ การเพ็ญในจุดลาภะตรงนี้มันบอกอีกอย่างหนึ่งว่าอาจจะเป็นจุดหักเหในการสร้างช่องทางรายได้เสริม สร้างช่องทางรายได้ใหม่ แม้กระทั่งการเปลี่ยนกลุ่มคนใหม่ ที่จะเข้าคบหาหรือให้ความสัมพันธ์เพราะนั้นนะฮะในวันนี้นะครับอาจจะเป็นจุดลาภใหญ่ของดวงชะตา เนื่องจากการเกิดจุดพระจันทร์เต็มดวงในจุดที่ 11 นั่นคือกลุ่มดาวราศีมังกรจะเกิดเพียงหนึ่งครั้งในจุดนี้ในกลุ่มดาวมังกรในรอบปีนะฮะแต่ในวันนี้นะครับการเกิดยังมีพระอาทิตย์นั้นเป็นมหาจักรนะฮะเล็งเข้ามาด้วย นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนถึงเวลาแล้วที่จะต้องคัดกรองใครคือเพื่อนแท้สังคมแท้มิตรภาพสังคมที่ก่อประโยชน์สังคมที่ดีหรือไม่ดีนะเป็นช่วงที่คัดกรองมิตรภาพได้ดี ใครที่ทำให้คุณเหนื่อยหรือใครแค่ที่คบเพื่อผลประโยชน์หรือใครถ้าคบแล้วให้เหนื่อยนะฮะต่างๆนะเป็นช่วงคัดกรองกลุ่มคนสังคมหรือการสมาคม ช่วงนี้นะครับคุณจะชัดเจนมากขึ้นว่าอะไรที่อยากทำจริงๆและอะไรที่เคยฝันแต่ไม่ใช่อีกต่อไป คนที่มีโปรเจกต์หรือธุรกิจจะเริ่มเห็นว่า ควรทำต่อหรืออะไรควรเลิก แนะนำแนวทางในช่วงนี้นะครับให้คุณเขียนลงบนกระดาษ2คอลัมน์ ด้านซ้ายมือเขียนว่าความฝันที่ยังมีพลัง ด้านขวามือนะครับให้เขียนคำว่าความสัมพันธ์หรือโปรเจกต์ที่หมดใจแล้ว แล้วเริ่มเลือกข้างเพื่อเดินต่อแบบไม่ลังเล นะครับจ้าพระจันทร์เพ็ญในจุดนี้บางคนก่อเกิดโชคลาภก่อเกิดลาภผลหรือมองเห็นแหล่งรายได้ใหม่ได้มิตรภาพใหม่ได้โชคลาภจากการเข้าสังคมหรือสังคมเป็นช่วงคัดกรองสังคมได้ดีและเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์จะย้ายด้วยหลังจากวันที่9ก็จะมีดวงอาทิตย์เนี่ยเข้าไปอยู่ราศีสิงห์นะครับ เป็นช่วงที่งานจะหนักขึ้นแต่ได้หน้าเป็นช่วงที่ ดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าไปอยู่ราศีสิงห์ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนที่6มันหมายถึงงานสุขภาพภาระปัญหาและศัตรูนะฮะอาทิตย์ย้ายเข้ามาจุดนี้บ่งบอกว่าคุณจะกลายเป็นตัวหลักในการรับผิดชอบหรือคุณจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆที่คุณยังไม่ถนัดมากนักหรือในช่วงนี้คุณจะโดนจับตามองจากหัวหน้าจากลูกค้าหรือคนในครอบครัวที่คาดหวังคุณ มันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่าบางคนเกิดศัตรูเกิดคดีความเกิดปัญหาบางอย่างให้ต้องเข้าไปจัดการแก้ไขใครที่กำลังมีแผนสร้างหนี้จะมีความสำเร็จ หมายถึงค่ามีการกู้ยืมดำเนินเรื่องธนาคารหยิบยืมกู้ยืมสำเร็จในช่วงนี้มันอาจจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่างานอาจจะมากขึ้นหนักขึ้นนะฮะหลายหน้าแต่คุณจะมีแรงและมีไฟใครกำลังพิสูจน์ตัวเองหรืออยากเลื่อนตำแหน่งนี่คือจังหวะสำคัญระวังสุขภาพระบบหัวใจความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอนะเคล็ดลับทำตารางจัดการเวลาชีวิตให้ดีอย่าหักโหมอย่าปฏิเสธ ความรับผิดชอบ เพราะช่วงนี้งานที่ลุยจะกลายเป็นเครดิตในสายตาคนใหญ่คนโต ในวันที่ 22 สิงหาคมดาวศุกร์จะเข้าราศีกรกฎ คือหลังจากพระจันทร์เพ็ญมีดาวหลายดวงย้ายเลย ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกรกฎ มันบอกอีกอย่างหนึ่งว่า คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นพลังของเสน่ห์ความรักศิลปะ เมื่อมาอยู่ในภพนี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าคนโสดจะมีเกณฑ์เจอคนที่ใช่ในพื้นที่เดิมๆ เช่นในที่ทำงานในที่เดิมๆในที่สถานที่ทำงานที่คุณทำหรือกลุ่มเพื่อนเก่าหรือในครอบครัว หรือมันอาจจะแปลว่าคนมีคู่จะกลับมามีโมเมนต์น่ารักอีกครั้ง บางคนอาจจะเจอเพื่อนใหม่ connection ใหม่เครือข่ายใหม่นะมันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่าคนทำงานศิลปะความคิดสร้างสรรค์งานเขียนงานออกแบบได้รับแรงบันดาลใจแบบจัดเต็ม เคล็ดลับนะฮะใส่ใจความสุขเล็กๆในชีวิตทานอาหารอร่อย ฟังเพลงโปรด ใช้คำพูดหวานขึ้นอีกนิด จะทำให้พลังแห่งความรักและเสน่ห์ในตัวคุณปลุกโชคดีได้หลายทาง ในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงที่บางคนได้ของถูกใจ บางคนริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ในวันที่ 23 สิงหาดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกุม ปิดฉากสิ่งเก่า เปิดใจสู่อะไรที่ลึกขึ้นนั่นนะครับราศีกุมที่ดาวพระเสาร์ถอยเข้าไปอยู่เป็นจุดที่ 12 ของคุณนะจุดที่ 12 เป็นภพแห่งเบื้องหลังจิตวิญญาณความลับกรรมเก่า ดาวเสาร์คือตัวแทนของบทเรียนหนักๆ เมื่อเข้าสู่ภพนี้ชาวราศีมีนจะเข้าสู่ช่วงทบทวนชีวิตแบบลึกมากๆคำทำนายเนี่ยก็เลยบอกว่าอะไรที่เคยซ่อนจะเปิดเผย ความลับบางอย่างในที่ทำงานครอบครัวใจคุณจะปะทุออกมาอาจเริ่มสนใจการปลีกวิเวกสมาธิหรือพลังลี้ลับมากขึ้น ต้องระวังการนอนน้อยเครียดลึกหรือจิตตกแบบไม่มีเหตุผล มันดูแลสุขภาพจิต เคล็ดลับทำความสะอาดห้องนอนจัดโต๊ะทำงานนะครับ หรือจุดสวดมนต์นะฮะก่อนนอนเพื่อให้พลังในตัวคุณไม่ฟุ้งกระจาย ใครอยากสร้างคอร์สหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังหรือธุรกิจออนไลน์จะมีพลังซ่อนอยู่เต็มที่ในช่วงนี้ ฉะนั้นนะครับมันจะมีวันที่ 25 ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ เจรจาเด็ดขาดเอกสารต้องเป๊ะในช่วงนี้นะครับ คือเป็นช่วงที่ดาวคำพูด ดาวการสื่อสาร ดาวการตัดสินใจ คือดาวพุธเข้าสู่กลุ่มดาวราศีสิงห์ส่งผลให้เรื่องเอกสารคำพูดและการแก้ปัญหาต้องคมต้องชัดและต้องจริง คือคำทำนายเลยบอกว่าคุณจะได้รับโอกาสในการพูดเด่นในเรื่องการเจรจา หรือตอบคำถามแบบเฉียบสำคัญเนี่ยเอกสารต้องรอบคอบ เอกสารสำคัญการขอสินเชื่อการเซ็นสัญญามีเกณฑ์สำเร็จอยู่นะครับนะหากมีปัญหาในที่ทำงาน ควรแก้ได้ด้วยคำพูดดีๆ ไม่ใช่อารมณ์ฉะนั้นช่วงนี้อย่าขี้เกรงใจเกินไป แต่ก็อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะครับพลังของคำพูดช่วงนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลย พระจันทร์เพ็ญในจุดที่ 11 มันมี keyword หลักมันบอกว่าเลือกฝันใหม่จบภาระเก่าเลิกเพื่อนปลอมนะครับดาวอาทิตย์นะเข้าเรือนที่ 6 รับบทหนักแต่มาเพื่อพิสูจน์ตัวเองก็ดาวศุกร์เข้าเรือนที่ 5 ความรักงอกงามสุขภาพเริ่มฟื้นตัว ดาวเสาร์เข้าเรือนที่ 12 นะฮะให้เชื่อสิ่งข้างในฝึกใจใหม่นะในดาวศุกร์นะครับก็ย้ายอยู่ในตำแหน่งดีนะฮะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้บางคนได้ของพึงพอใจได้สิ่งพึงพอใจได้ทำอะไรที่พึงพอใจนั้นควรยืนยันและ confirm ตัวเองบ่อยๆว่า ในช่วงเดือนนี้ฉันตัดสินใจเลือกความฝันแท้จริง ฉันพูดด้วยพลังแห่งปัญญา ฉันพร้อมจะสร้างชีวิตใหม่จากศูนย์ด้วยใจที่กล้าและนิ่งสงบ ในคืนนี้อาจจะอาบน้ำกลางแสงเพ็ญเพื่อรับพลังงานของพระจันทร์เพ็ญนะฮะ ปล่อยสิ่งเก่าๆเขียนออกมาแล้วจุดไฟเผาในจุด มองพระจันทร์เพ็ญก็ได้ในคืนนี้และเมื่อฟังมาถึงตอนนี้นะครับถ้าคุณยังไม่รวยอย่าเพิ่งโทษโชคชะตาหรือดวงดาว เพราะบางทีคุณแค่ยังไม่เคยใช้พลังราศีเกิดของตัวเองอย่างถูกต้องเลยก็ได้ลองดูคนเหล่านี้นะฮะอย่างสตีฟ จ็อบส์เขาใช้พลังของราศีเกิดแห่งการคิดนอกกรอบนำอนาคตจนสร้าง Apple ให้เปลี่ยนโลกอีลอน มัสก์นะฮะใช้พลังสัญชาตญาณและการปกป้องอนาคตมนุษยชาติสร้างเทสลา SpaceX นะฮะโอปราห์วินฟรีใช้พลังแห่งระเบียบวินัยและเป้าหมายนะฮะจนกลายเป็นผู้หญิงผิวสีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกรีฮันน่าใช้ความแตกต่างความกล้าและความคิดสร้างสรรค์ไปสู่ธุรกิจพันล้านนะฮะแล้วคุณล่ะพลังของราศีคุณคืออะไรคุณใช้มันแล้วหรือยัง หรือปล่อยให้มันนอนหลับทั้งชีวิตถ้าคุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่กว่านี้คุณไม่ได้คิดไปเองนะฮะแต่จักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณอยู่นะครับ นี่คือคอร์ส100กฎแห่งความมั่งคั่งของจักรราศีที่คุณเกิดนะครับจะพาคุณถอดรหัสความมั่งคั่งเฉพาะตัวจาก ราศีที่คุณเกิดและใช้พลังราศีเกิดอย่างที่มันควรจะเป็นไม่ต้องเดาไม่ต้องฝืนไม่ต้องพึ่งดวงใครแต่ใช้พลังจักรวาลในตัวคุณเฉพาะราศีที่คุณเกิดให้ถูกจังหวะเพราะทุกคนที่ร่ำรวยระดับโลกไม่ใช่เพราะเขาโชคดีแต่เพราะเขารู้ว่าตัวเองคือใครและใช้ราศีของตัวเองอย่างสุดขีดแม้เขาไม่รู้ตัวว่ากำลังใช้พลังราศีนั้นนะครับฉะนั้นนะครับคอร์สนี้นะครับจะได้พร้อมกับ e-book workbook เล่มนี้นะฮะ workbook เล่มนี้นะฮะจะเป็นเหมือนกับสมุดที่จะเขียนชีวิตใหม่ที่จะมั่งคั่งกว่าเดิมนะครับให้กับคุณนะฮะได้ฝึกทำด้วยนะฮะฉะนั้นคอร์สออนไลน์เนี่ย100กฎแห่งความมั่งคั่งเรียนซ้ำได้ตลอดนะฮะ1ปีตอนนี้เนี่ยคอร์สเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทำได้ 50% แล้วนะเรียนได้แล้ว50กฎแรกยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะให้อยู่ตอนนี้นะฮะมีโปรพิเศษทักไปหาแอดมินเลยนะฮะบอกขอโปรพิเศษ100กฎแห่งความมั่งคั่งบอกว่าบอกราศีเกิดด้วยนะฮะแล้วเขาจะส่งโปรดีๆมาให้คุณนะในช่วงระหว่างคอร์สทำนี้ผมจะเอาประสบการณ์ท่านที่เรียนนะฮะเพียงแค่ไม่กี่กฎนะเอาไม่ให้ดูนะเนี่ยคนนี้เขาบอกเขาไลน์มาบอกว่าอาจารย์คะหนูไม่เคยคิดว่าการใช้ชีวิตแบบสวยขึ้นรวยขึ้นจะเกิดขึ้นจริงได้หลังจากเรียนไปแค่10กฎแรกหนูตัดสินใจเปลี่ยนแพ็กเกจสินค้าใหม่ใช้คำบางคำที่อาจารย์บอกในคลิปและภายใน7วันยอดขายพุ่ง 300% โดยที่หนูแทบไม่ได้โฆษณาเลยลูกค้าเริ่มพูดกับหนูว่าคุณดูมีพลังบางอย่างที่คนอื่นไม่มีและหนูก็รู้ว่านั่นแหละคือสนามพลังเฉพาะคนเกิดราศีของหนูนะตามที่อาจารย์สอนขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้ หนูรวยขึ้นได้โดยไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่นเลย เรามาดูอีกคนนึงเขาไลน์มาบอกว่าผมมาแบบอยากรู้แค่ว่าคอร์สนี้มัน work ไหมไม่ได้คาดหวังอะไรแต่หลังจากผมเรียนกฎข้อที่5ไปแล้วปรับวิธีเสนอขายแค่เล็กน้อยผมปิดยอดได้ 400,000 บาทภายใน5วันจากลูกค้าที่บอกผมว่าคิดก่อนนะทุกคำสอนมันเป็นปฏิบัติมากไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจแต่มันคือระบบความมั่งคั่งของคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักรบด้านการเงินอย่างผมนี่ไม่ใช่คอร์สธรรมดาแต่มันคือบลูพรินท์รวยเร็วสำหรับคนที่พร้อมลงมือจริงคนนี้บอก หนูเคยลองหลายคอร์สมากแต่สุดท้ายก็วนกลับมาคิดมากไม่ลงมือกลัวล้มเหลวแต่พอเจอคอร์ส100กฎของราศีหนูหนูเริ่มทำตามโดยไม่คิดมากเพราะคำอธิบายมันชัดนะฮะและพลังของอาจารย์ก็มั่นมากผลลัพธ์หนูเปิด สินค้าล็อตแรกนะฮะครั้งแรกในชีวิตได้เงิน 9,900 บาทใน 3 วันทั้งที่เมื่อก่อนกลัวการตั้งราคามาเป็นปีนะขอบคุณจริงๆอาจารย์ไม่ได้สอนแค่วิธีหาเงินนะฮะแต่อาจารย์ปลุกใจคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองรวยได้อย่างหนูให้เริ่มต้นค่ะ คนนี้บอกหนูเป็นแม่บ้านที่เก็บเงินไม่เคยพอทั้งที่วางแผนเยอะมากคุมทุกบาทแต่เงินก็หายไปกับเรื่องไม่คาดคิดตลอดแต่พอเจอเรียนคอร์สนี้ได้สูตรเก็บเงินที่มันเข้ากับธรรมชาติของราศีเกิดหนูเลยนะจากติดลบ 3,000 ทุกเดือนเหลือเก็บ 10,000 บาทภายในเดือนแรกน้ำตาไหลเลยค่ะนี่คือครั้งแรกที่หนูรู้สึกว่าบริหารเงินได้เหมือนคนมีบุญไม่ใช่คนที่ต้องเอาตัวรอดคนนี้บอกว่า เมื่อก่อนหนูใช้ชีวิตแบบรอวาสนาคิดว่าถ้าบุญมาเมื่อไหร่คงจะรวยได้สักวันแต่ข้อนี้ทำให้หนูเข้าใจว่าบุญที่ยังไม่ปลุกคือพลังที่ยังไม่ส่งออกไปแค่เรียน10กฎแรกหนูเริ่มเปลี่ยนจากนั่งภาวนามาเปิดรับงานแบบใหม่ได้เงินก้อนแรก 22,000 บาทนะฮะจากการแชร์เรื่องพลังงานในกลุ่มที่หนูเคยกลัวจะโดนด่าตอนนี้หนูเชื่อแล้วค่ะว่าอาจารย์ไม่ได้แค่สอนแต่เป็นผู้ปลุกพลังกรรมดีให้ลุกขึ้นใช้ประโยชน์จริงๆขอบคุณ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับท่านที่เรียนนะครับนะสำหรับท่านใดอยากจะเรียนนะตอนนี้ก็มีโปรบีดี